มาแล้วใครรอช็อปลดหย่อนภาษี ล่าสุดมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการ Easy E-Receipt ให้เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซะเลย โดยมาตรการนี้เนี่ยถือเป็นมาตรการลดหย่อนภาษีแล้วก็ส่งเสริมการใช้ระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ไปด้วยควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในประเทศ สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าหมื่น บาท โดยแบ่งวงเงิน สามหมื่น บาทสำหรับช้อปปิ้งสินค้าและการท่องเที่ยว ส่วน สองหมื่น บาทสำหรับสินค้าชุมชนโอท็อปมาตรการนี้ก็เริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลารวม สี่สิบห้า วัน ทันเทศกาลตรุษจีนและก็วาเลนไทน์พอดี วงเงิน สามหมื่น บาทสำหรับอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยว รวมถึงสินค้าทั่วไปในชีวิตประจำวันแพ็กเกจท่องเที่ยว การจองโรงแรม บริหารด้านการท่องเที่ยว สนับสนุนฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่วนวงเงิน สองหมื่น บาทสำหรับสินค้าชุมชนโอท็อปสินค้าจากวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์โอท็อปเน้นการกระจายรายได้สู่ชุมชน และก็เศรษฐกิจฐานรากนั่นเอง โดยเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ก็ต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องมีการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-Tax Invoice และ e-Receipt และผู้ซื้อต้องชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น